คุณผู้ชมครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นความคืบหน้า คุณผู้ชมน่าจะจำกันได้อยู่แล้วนะครับคดีนี้คดีใหญ่ก็คือกรณีของการดำเนินการแล้วปรากฏว่าไม่สั่งฟ้องนายวรยุทธ์อยู่วิทยาทายาทเครื่องดื่มชูกำลังที่ได้ขับรถยนต์หรูแล้วก็ชนดาบตำรวจวิเชียร กลั่นประเสริฐเนี่ยนะฮะก็มีความคืบหน้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งล่าสุดนี้ครับมีการกำหนดเส้นตายเอาไว้โดยประธานคณะกรรมการอัยการครับขีดเส้นตายในการสอบนายเนตรนาคสุขจากกรณีที่สั่งไม่ฟ้องคดีนี้แหละนะครับโดยเส้นตายกำหนดเอาไว้ก็คือให้แล้วเสร็จภายในเดือนนี้ครับ ภายในเดือนนี้ก็หมายความว่าอีก2สัปดาห์ หลังจากการประชุมคณะกรรมการอัยการหรือว่ากอ.นายพชร ยุติธรรมดำรงนะครับประธานคณะกรรมการอัยการซึ่งเป็นประธานการประชุมกอ.ครั้งที่7เปิดเผยถึงความคืบหน้าเรื่องนี้ครับเรื่องของผลการสอบสวนวินัย นายเนตรนาคสุขอดีตรองอัยการสูงสุดกรณีที่สั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์อยู่วิทยาทายาทเครื่องดื่มชูกำลังชื่อดังผู้ต้องหาในคดีขับรถยนต์หรูชนดาบตำรวจวิเชียร แก่นประเสริฐสังกัดสน.ทองหล่อเสียชีวิตเมื่อปี 55 โดยระบุว่านายเนตรเนี่ยให้ความร่วมมือในการสอบสวนโดยได้ให้ถ้อยคำกับทางกรรมการสอบสวนชุดของนายกายสิทธิ์พิศวงประการกับคณะซึ่งได้พิจารณาร่วมกับรายงานการสอบสวนของอัยการสูงสุด2สำนวนที่ได้รับมอบมาจากคณะทำงานที่ได้กลับความเห็นเป็นสั่งฟ้องนายวรยุทธ์ใหม่อีกครั้งนะครับ กับอีกสำนวนคือสำนวนที่ได้มีการสอบนายเนตรเบื้องต้นที่ได้มีการพิจารณาเอาไว้แล้ว ส่วนหลักฐานพยานอื่นๆนายกายสิทธิ์ได้รวบรวมใกล้เสร็จแล้วครับโดยจะมีการขยายผลไปถึงบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องที่มีการกล่าวอ้างที่มีการอ้างว่าเป็นอัยการคนหนึ่ง เพื่อจะได้สอดคล้องกับการสอบสวนของคณะกรรมการปปช.ที่ระบุว่ามีการตั้งเรื่อง คือมันอาจจะซับซ้อนหน่อยแต่ว่ามันต้องเป็นไปตามขั้นตอนมันมีข้อมูลจากหลายคนจากหลายด้าน ตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างแตกต่างกันไปก็ต้องใช้เวลาแต่การสอบนายเนตรกับอัยการอีกคนหนึ่ง เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องแยกสอบครับเพราะว่าเรื่องของนายเนตรเนี่ยเป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ในการสั่งคดี ว่าการสั่งคดีเนี่ยเป็นไปตามอำนาจหน้าที่หรือไม่และสั่งคดีโดยชอบหรือไม่และจะต้องสรุปผลสอบให้แล้วเสร็จภายในเดือนนี้31 กรกฎาคม ส่วนนอกจากนายเนตรแล้วก็แน่นอนอัยการอีกคนเนี่ย อัยการอีกคนก็เป็นเรื่องการกระทำนอกเหนืออำนาจหน้าที่ของอัยการอย่างเช่นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงความเร็วรถ ตกลงยังไงก็จะต้องไปสอบสวนกันทีนี้ไอ้ความเร็วรถนี่แหละ มันต้องไปสอบสวนร่วมกับบุคคลอื่นด้วยทีนี้บทลงโทษก็จะแตกต่างกันไปครับ
มีข้าราชการอื่นในการถ้าเป็นที่เป็นอัยการหรือไม่นะฮะไปเกี่ยวข้องในส่วนอื่นเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงความเร็วอย่างที่เป็นข่าวนะฮะ ที่ไปเป็นมีการประชุมกันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอะไรเนี่ยนะครับตรงนั้นก็สามารถที่จะแยกได้เพราะมันจะต้องไปสอบสวนกับพยานบุคคลอื่นด้วยนะครับเพราะในพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุในวันนั้นมันอาจจะมีหลายคนเขาจะต้องไปชี้อย่างกรณีที่มันการอย่างกรณีอาจจะต้องไปถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะว่า บุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้องนั้นเป็นข้าราชการในการหรือเปล่าคนไหนชื่ออะไรนะครับ
ก่อนหน้านี้ที่ประชุมคณะกรรมการปปชชุดใหญ่เนี่ยได้มีมตินะครับให้กรรมการปปชทั้ง 9 คนเป็นองค์คณะไต่สวนผู้ถูกกล่าวหาเกี่ยวกับคดีนี้ทั้งหมดเนี่ย15 ราย ก็มีพนักงานสอบสวนมีข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทั้งที่เกษียณอายุราชการไปแล้วและก็ที่ยังรับราชการอยู่นะครับมีพนักงานอัยการรวมไปถึงบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องตามกรอบเวลาคณะกรรมการปปชเนี่ยจะต้องไต่สวนให้แล้วเสร็จภายใน2 ปีแล้วก็ขยายระยะเวลาในการสอบสวนได้เนี่ยอีก1 ปี แต่ เส้นตายที่ขีดเอาไว้สิ้นเดือนนี้ ต้องเน้นย้ำอย่างนี้นะครับว่าเฉพาะกรณีเดียวคือนายเนตรนาคสุข ว่าเรื่องของการสั่งไม่ฟ้องเนี่ย
ครับ
มีความเหมาะสมหรือไม่ถูกต้องหรือไม่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรส่วนอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มเติม
อันนี้ ครับผมนี่เป็นคดีดังระดับโลกเลยนะครับสื่อต่างชาติเองก็ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจมีการรายงานข่าวเรื่องนี้แล้วก็เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ